ครับผม วันนี้เราจะมาทำขนมจีบกันนะครับ อันนี้คือ ไส้ขนมจีบ นี่คือไส้ขนมจีบ ที่แม่แกทำเสร็จแล้วนะฮะ ซึ่ง ผมถ่ายไม่ทัน แกกลัวจะก๊อปสูตรแกไปใช้นะฮะ ผมถ่ายไม่ทันนะฮะ มานั่งให้แม่ดู ไม่กิน เดี๋ยวลองกินแบบ ไม่ใส่ซอส รสชาติจะเป็นไง ไส้นุ่มๆ เด้งๆ ต้องมากินกับวาซาบิ
แม่ไม่กินหรอกผักเยอะ
ใส่เยอะไม่ได้นะ
ใส่เยอะๆเลย
ใส่เยอะนี่
หายหวัดเลยนะจะบอกให้
ใส่เยอะเกินไป
บอกให้ใส่เยอะๆไง
ขึ้นจมูกอะ
แก้วบาดก็มีหัวหอม
ก็ กินได้เหมือนกันนะกินกับวาซาบิเนี่ยอร่อยไปอีกแบบอะ อร่อยเหาะ